ก็กลับสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะ ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับเอกนะ วันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมของ KOF นะครับ มันเป็นวันเดียวกันกับที่ผมรีวิวในส่วน skin ของเพนนั่นแหละ นี่นะ ไฟเตอร์ระดับ EU ภาค 2 นะครับ จะมีในส่วนของ คุซานิ กับไซคิ แล้วดูชื่อมัน <laughs> ไม่มีชื่อ ก็ตอนนี้เรามีในส่วนของ Ruby ถึง 20,000 แล้วนะครับ เราก็น่าจะ ไปได้นิดหน่อย ก็ได้จะได้แค่โลเดียว ก็ได้แค่การันตีแหละ แต่ว่า เรามีในส่วนของรหัสรองนะครับ ก็เลย <laughs> อยากได้แครี่ที่บ้าน <laughs> โดนล้ออยู่ ไซคิโดนล้ออยู่ เปิดมาแล้วได้รอบแรกเลยได้ไหม ไม่มีแบบดวงแบบดวงเลยอะไม่มีอะ ข้ามไปเลยครับ นะ ไซคิที่บ้าน ขอได้ไหม ดวงจงมา UE หรือดวงเรามันไปตกอยู่ที่แอด คิมสันหมดแล้ว ต้องรอดูนะ แต่รหัสรองผมว่าสุ่มออกแน่เลยวะ54,000อะไม่ออกให้รู้กันไป ผมบอกแค่นั้นเลย คุณใส่มาป่ะครับ ไอ้สองตัวเนี้ย ในตู้นี้ใส่มาจริงป่ะครับ UE อยู่ไหนอะ ไม่มีหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีหรือเปล่าเนี่ย โมโห ไม่ออก คนอื่นเขาสุ่มแบบไซคิออกแบบ3ตัว แบบโรเดียว เราไม่ออก ไม่ออกจริงนะ ฝืนชะตาภารกิจอยู่ทุกคนตอนนี้ผมว่า ไอ้ UE ไม่มีเลยเหรอตู้เนี้ยทุกคน เกินไปเป้า เกินไปเป้า แต่ยังไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย คนอื่นแบบไซคิออกแบบง่ายมาก รหัสเรา นี่รหัสหลักนะครับทุกคน ผมฟังไม่ผิดหรอก นี่คือรหัสหลัก เดี๋ยวนะ rate drop เองนี่มัน 0.6 นะ rate drop โดยรวม UE นี่มัน 1.2% เลยนะ ไม่ออกจริงเหรอเอาจริงดิ ตู้นี้อยู่แค่13วันนะครับเผื่อใครไม่รู้นะ สักทีหนึ่งมาแล้ว UE ก็อาจจะมา เหลือเชื่อ
全ては虚像に過ぎない。お前ら人間の築き上げたものなんてのはな。
เจ้าลิง ไอลิงมา
そうだろ。失せろ。
ยูเซล ไซ ยูคันอยู่ แครี่ที่บ้าน ผมจะล้อมันทุกครั้งผมบอกเลย ไม่ได้อีกแล้วไม่ได้อีกแล้วมาได้ไหมแบบไซคี2ตัวแบบโรเดียว มีไหม รหัสเนี้ย ไม่เอารหัสรองแบบมาหลายๆไม่มาหลายๆครั้งนะโอเคไหม ดวงให้ดวงมันมาอยู่ในรหัสหลักบ้างโอเค ให้อยู่รหัสรองมันไม่ใช่เป้า ใช่ไหมพี่ชาย กดไปเลยครับ ไม่มีแตกไม่มีอะไรทั้งนั้น นั่นแหละครับท่านผู้ชม สกีที่บ้าน <laughs> โอ้โห ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวลาดลองอ่ะไซคีออกรัวๆเพราะ คลิปนี้เป็นเกี่ยวกับการสุ่มล้วนๆนะ ผมบอกให้ มันไม่ออกเลยทุกคนผมว่าบักอะไรจริงๆน่าผม อุ้ยไซคีที่บ้าน โอ้โหไม่ออกเหลือเชื่อ จะการันตีแล้วพี่ชาย ทำร้ายจิตใจคืน ไม่ออกจริงนะผมบอกเลย ไม่ออกจริง สวย ไม่ออกเลย เหลือเชื่อ กดข้ามนะครับ ชะตากรรมของเรา ขอได้ไหมสกิที่บ้านตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งUE มาแล้วอีกตัวหนึ่งสกิที่บ้าน เขาไม่เอาเคียวก็ได้นะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องอันนี้ต้องมานั่งหาอีก
全ては虚像に過ぎない。
ไซกิที่บ้านทุกคน
お前ら人間の築き上げたものなんてのはな。そうだろ。失せろ。
ก็อาจจะมาเหลือเชื่อ โอ้โห roll สุดท้าย ถ้า roll สุดท้ายได้นี่สวยนะจะได้3ดาว แต่นี้ได้แค่ดาวเดียว ก็ไม่แย่แหละ แต่ถามว่าเราเข็ดไหม ก็บอกได้คำเดียวเลยว่า สุ่มให้หมดไปเลย <laughs> หมั่นไส้อะ ผมบอกเลย อันนี้ roll ใหม่อะฮะ อันนี้ขึ้นตู้ใหม่ การันตีแล้วเมื่อกี้ เอาให้หมดเลย การ์ดไม่สุ่มแล้วตอนนี้ เดี๋ยวการ์ดเดี๋ยวฮะ ไปนั่งไอ้นี่เอา จริงๆการ์ดสุ่มรอบนึงก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูไหม หรือว่า ดวงผมมันจะไปออกที่การ์ดวะ เดี๋ยวลองดูก่อน 2รอบ skip ไปเลยครับ ไม่ต้องดู ได้ option card มา ก็โอเคอยู่ แต่อยากได้ battle card ครับ ส่วนตัว ก็ประมาณนี้นะสำหรับความเกลือของเจ้าของช่อง ส่วน rate drop ก็ไม่ได้แย่นะ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้แย่เลย เผื่อใครสนใจก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับ ส่วนการ์ดผมก็คงจะเลือกเป็น เจไซคิ เรียกว่าเจได้ไหม รถมันแรงเหลือเกินซอยเนี้ย รถแรงแรง ใช่ไหม ไซคิที่บ้าน เอาไซคิก่อน
すべては虚像に過ぎない。
ก็ประมาณนี้นะสำหรับรหัสนี้
お前ら人間の築き上げたものなんてのはな、そうだろ。
ก็เดี๋ยวเราไปดูในรหัสรองกันครับ เดี๋ยวรหัสรองเดี๋ยวผมจะกด skip รัวๆนะ เพราะดูทรงแล้วน่าดวงน่าจะออกเยอะ ไป ส่วนรหัสหลักเราก็แอดคิมสันเรานี่ครับ 2ดาวแดงแล้ว รอปั้นเป็น3ดาวกับ4ดาวแดงอยู่นะ
私に
คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
僕。
อยู่ในส่วนของรหัสรองนะครับ รหัสรองผมนี่เวลแค่86นะ แต่ ก็มีอยู่ช่วงที่ผมไปนั่งเล่นในส่วนของ collab ของ Tekken นะครับ ตู้ที่เราจะสุ่มต่อก็คือ ใช่ <laughs> ไซคิที่บ้าน ผมว่ารหัสเนี้ย เดี๋ยวมันจะออกมารัวๆ ทุกคนเชื่อผมป่ะ เนี่ย UE ผมสุ่มโลแรกไม่เห็นออกเมื่อกี้
ハリケーンと共に。
Hey, are you my new partner? Oh, lucky!
โอ้รักกี้บลูแมรี่ ผมชอบเสียงบลูแมรี่มาก เสียงมันน่ารัก
まだまだよ。
こいつが俺の
ครับ คุซานางิ
草薙の拳ってやつだぜ。
นี
始めようか。
่ ฮาชิเมโยกะ แม่งโคตรเท่อะคุซานางิร่างนี้ นะ แต่ แม่งก็คล้ายๆกับคุซานางิในเวอร์ชัน SS นั่นแหละ นะ Special Signature ป่ะ จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ ก็ไปเลยครับ อันไหนที่ไม่ขึ้นแสง UR เราก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอ มันจะได้ประหยัดเวลาของการตัดคลิป นะ เพราะส่วนใหญ่คลิปนี้จะเป็นในการ มาดูดวงของเจ้าของช่องครับ ความเกลือ คุณก็รู้ที่นี่บราซิล นะ จริงๆรหัสนี้ก็อยากให้เป็นคุซานางินะ เพราะว่ารหัสนู้นเป็นไซกิที่บ้านแล้วไง ผมจะล้อจนเกมปิดเลยผมบอกให้ ทำตัวละครมาแบบ แครี่จ๋า ทุกคน แต่มันก็เท่นะไซกิอะไซกิเวอร์ชันไอมันไม่มีชื่อ ไอเวอร์ชันที่ดูดกลืนอะไรนะมุไข่ปะดูดกลืนพลังของลูกน้องไปอะ อย่างฮา ฮาจริง สงสารมุไข่ ไม่ได้สงสารไซกินะ สงสารมุไข่ด้วยแหละ AUR ออกใบเดียว หรือว่ารหัสนี้จะซ้ำรอยนะ คีบไปเลยครับ ไม่ออกนะจริงๆโหดมาก บางคนนี่แบบออกเอาแบบ ออกเอาตายอ่ะ3 เมม3 เมมในโลเดียวอ่ะ โคตรตึง เกินไป ผมแม่งดวงแม่งไม่มี ถ้าผมมีดวงก็แบบ น่าจะเท่แล้ว คุณเอาอะไรยัดมาเนี่ยแกนิตรหัสนี้ไม่มีแกนิตซะด้วย เอามาดึงเลทซะด้วยสิ ว้าว สุดยอดไปเลย KOF ALLSTAR จะเรียกว่าออสเตดแล้วแหละ คิส อันนี้ไม่มีคิดเหรอ พระเจ้าช่วย นานมาก และอันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นครับ ทิ้งล้างเลย นี่ UE มาแล้ว ตัวแรกเลย แฮ่
こいつが俺の
คุสะนิงิ
草薙の拳ってやつだぜ。
นี่ฮาชิเมโยกะ
始めようか。
เสียงมันเท่ผมไม่ ให้เลยเต็มร้อยเลย คุซานางิเนี่ย ความเท่ ส่วนตัวผมย้อนแย้งกับคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะชอบไซกิแต่ผมชอบคุซานางิมากเลย มันแบบ ดูแกเร คนดำ เดี๋ยวผมไปโดนดราม่าไหมเนี่ย ไม่โดนหรอ นี่ตู้นี้ออกคุซานางิอย่างเดียวไหม ดูทรงแล้วผมว่าคงได้เลือกเมมของคุซานางิมาแน่เลย ถ้าไซกิไม่ออกอะ อันตรายนะ อันตรายมาก คลิปนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมถึงบทพูดมันจะน้อยหรือส่วนใหญ่จะพูดเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง เพราะว่ามันคือคลิปสุ่มเกลือของเจ้าของช่องครับ ใช่ ล้างเกลือโดยการใช้หัดลองนี่แหละครับวิธีโชเซน ไม่ใช่โชเน้น เอ้ยยูอีกสักอันได้ไหมแบบสักตัว ไซกิก็ได้นะ แบบอยู่ดีๆไซกิก็โผล่มาอย่างเงี้ย โอเคป่ะ โอเคนะ ได้ไหม ไม่ได้เลย โรเบิร์ต โอ้โหโหลดสุดท้ายไม่แตกเลยทุกคนพระเจ้าช่วยโหดมากโหดมากโหดจริง สู้รอบนี้ จะได้การ์ดการันตีมาแต่ถามว่าเราจะย่อท้อไหมแล้วเหลืออีก30,000แล้วก็จะสุ่มไปครับ คนมันดื้อนะทุกคน กอไปเลยก็ได้ครับ นะ ยาวผมบอกเลยคลิปนี้ยาวอยู่ สุ่มเกลือ ดูซิว่าไซกิจะออกไหม ผมกลัวว่าล่ะนี่มันจะไม่ออกอะดิ ถ้าไซกิออกสัก3เมมเลยได้ไหม เค็ม เค็มไม่รู้จะเค็มยังไงแล้วทุกคนผมบอกให้ อันนี้ UR ไอ UE ยังไม่ออกครับ เรียว เอามาทำไม เอา UE มา อุ้ยเน็ตมาเบิล ถึงนายจะส่ง ไอ้ผ้าคลุมไอ้นั่นมาให้ฉันแต่นายต้องส่งคุซานางิมา ซากิไม่ต้องก็ได้เอาคุซานางิมา เอามายังไม่ออกเลย UE สักตัวนึง อันนี้ตู้ใหม่แล้วเริ่มใหม่แล้วครับก็เลย เรียกว่ายังไม่ออก UE สักตัว อันนี้ยังไม่ออกจริงนะเนี่ยผมไม่เอาเล่นนะ เฮ้ย คุณอย่าเอาตัวหนีมาดีอุ้ยไม่ได้เป้า ผมว่าก็ไม่ได้เป้า ใช่ไหม ไซกงไซกิคุซังงคุซานางิเอามาเยว เห็นมาเป้า คูล่าบาลานซ์เขียวเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะเชื่อ โกรธ ผมไม่ออกเลยอะทุกคนสุดยอดมาก ออกมาได้แล้วพ่อแม่ให้อภัยแล้วไอ้หนุ่ม เอ้ย ผมไม่ใช่แล้วนะ UE อยู่ไหน คุณใส่ตู้ใหม่ UE หรือเปล่าครับ กินกันไปแล้วนะ โอ้พระเจ้าทุกคนไม่ออกเลยจริงผมไม่เอาเล่นเนี่ย UE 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 ไม่มาเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ บั๊กเหรอ บั๊กไม่ได้นะ คนอื่นสุ่มออก3เมม ไอเราสุ่มยังไม่ออกสักเมมตู้ใหม่นะตู้แรกก็คือออกอยู่ ออกกับคุซานางิอ่ะ น่าโกรธไหม กำหมัดดิ เบนิมารุ พ่อหัวไอ้นั่นอะไรนะหัวนกแก้วมาคอ เฮ้ยไม่ออกหรืออยู่ไหน ฮัลโหล คุณทำกับผมไม่ได้นะในบับเบิ้ล ผมโกรธเลย จริงโกรธจริงๆเลย คาซูมิเอามาทำไมก็ไม่รู้ วาเลนไทน์นะถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆ รู้สึกว่าจะเป็นชุด กับบูแมรี่ป่ะบูแมรี่วาเลนไทน์ แต่ตอนนี้คือแบบหมดพลังอะผมบอกเลย ไม่มาเลย เฮ้ย 1% 1.2% ไม่ออกเลยพระเจ้าช่วย เราสุดท้ายแล้วยังไม่ออกครับ โหดมาก สรุปเอาตั๋วไปการันตีกูเหลือเชื่อ KOF ที่บ้าน โอ้ย KOF นายก็ทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ พอแล้วน้อยใจ ตู้3แล้วนะทุกคนผมบอกให้ เฮ้ย KOF เขาจะไม่เห็นใจเราบ้างเลยเหรอ ผมถามสิ ความเห็นใจ มีแต่เกลือเท่านั้นที่ยั่งยืนหรือไง เป็นโรคตายเลี้ยว โรคตายเลี้ยว โอลี่ UE ไม่ออกครับทุกคนผมบอกให้ ออกได้ไหมสักตัวหนึ่ง ถ้าคุณมาเอามาทำไม มาแล้วสักทีนึง UE อยู่หน้าสุดท้ายเลยเหลือแต่ชื่อ
データがなくてもお前ごときには負けねえ。分析。Are you okay?
เมื่อกี้แม็กซิมานะครับ
どうして勝ったかって？あっちに転がってるあいつに聞いてくれ。じゃ、楽し
คิตตี้อาชิโร่
覚悟。
ใครมา
すべては虚像に過ぎない。お前ら人間の築き上げたものなんてのはな。そうだろ。失せろ。
ไซคิ นี่เซล มาทดสอบความเกลือ เกลือนะก็เดิมอ่ะ ออกอะไร UR A UE ตัวหนึ่ง ออกมาติดกันไม่ได้เหรอ UE แบบสุ่มสัก 4-5 โลอย่างเงี้ยติดกัน ความหวังอยู่ที่ไหนทุกคน อยู่ที่ชายแดนเหนือหรือเปล่าชายแดนใต้หรือเปล่า มนความหวังหนังน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กิน เกินไป ไซกิมาอีกแล้วหนึ่งอันโอเค หรือผมต้องปั้นไซกินั่นน่ะสิ ไซกิที่บ้านแล้วนะ ผมจะรอมัน จะรอดไหมนะทุกคน UE แต่ผมว่าไซกิโหดอยู่นะผมก็บอกว่า พลังเริ่มต้นเยอะอยู่พอสมควร ก็โดยส่วนตัวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสุ่มอย่างเดียวนะอย่าไปซีเรียส คลิปนี้บอกเลย สุ่มเกลือ ของเจ้าของช่อง เอ้ยคุซานางิ2อันเกินไปเป้าพี่ชาย ก็ดีนะ ดีมาก UE มาอีกใบหนึ่งจะดีใจเลย จากใจ อาเทนาเอ้ยฮะ balance ด้วยนะครับทุกคนบอกให้ อาเทนาที่บ้าน ไอ้คุณอย่าล้อคุณอย่าบูบี้น้องผมบอกให้ ก็ได้อยู่ไม่ได้แย่นั้น ถ้ามันแย่มากก็นั่นแหละ ไม่ต้องมาก็ได้นะนี่ เอา UE มาอีกเดี๋ยว ไอ้บับเบิ้ล กลายเป็นว่าคลิปนี้ไม่ได้สุ่ม Battle Card เลยสุ่ม Battle Card ได้รหัสหลังเดียวเหลือเชื่อ นะทุกคน ใบสุดท้ายไม่ออก UE อ่ะบอกให้ สรุปการประกอบการก็คือ 99 นั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้ประมาณกี่ใบนะเราสุ่มประมาณ3ครั้งก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเจ้าคุซานางิมันได้กี่เมม ถ้าสมมุติว่าได้เมมเยอะก็ อาจจะไปแลกไซกิแทนเห็นปะ3นะครับ ถามว่าพอไหม ขาดอีกเมมหนึ่งใช่ถ้าเป็นของคุซานางินะ ก็จะทำการอัพ
始めようか。
ฮาชิเมโอกะ คร่าวๆพลังเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ดูซิ น็อกดาวน์แฟนทอมยิงเฉพาะกลางอากาศ มีสะท้อน damage แด้ พระเจ้าช่วย อย่างเท่ครับน้องๆ super armor คุ้มกัน damage มูสติแฟนทอมพลังโจมตีแฟนทอมแก่ศัตรู ก็โอเคอยู่นะ
失せろ。
แต่อยากดูตัวเนี้ยผมอยากดูตัวเนี้ย <laughs> อะไรนะ แครี่ที่บ้านปะ แครี่ที่บ้าน เท่อยู่นะ ไม่อย่างหาแครี่ที่บ้าน มืดมาเชียว skill หนึ่งของ ทีหลังพี่ใส่ชื่อมาให้มันหน่อยก็ได้ครับ คือมันไม่มีชื่อก็จริงไงไอ้ผู้มาจากแดนไกลปะ ผู้มาจากแดนไกลอะ
そうだ、あがけ、ゴミだ。
สู้นะอากาเกะโคมินะ
生きてる意味もねえな。
เนี่ยทุกคน แครี่ที่บ้าน
虫けらが目障りなんだよ。
ครับ ก็ เท่ดี แต่ว่าผมชอบคุซานางิไงใช่ความหมายปะ นั่นแหละ ก็แค่ที่แค่นั้นเอง แต่ไม่ถูกใจ
始めようか。
ฮาชิเมโอกะเห็นไหมเสียงอย่างเท่เลยทุกคนไปบอกไปที่คุซานางิอ่ะ ผมว่าขวางโลกนะ นะ นี่เฮียคุชูนิชิกิ ใช่ ชอบท่านี้มากให้ เตะบนตัดล่างเอ้เตะบนตัดล่างถูกแล้ว เท่อยู่นะเท่อยู่นะ เดี๋ยวดูท่า basic ของมันกัน
こんなに。
เหมือนคนพากย์เขากำลังจะกรี๊ดออกมาใช่ไหม เซนอะไรน่ะ เซนคิวเฮียฮุคิวจูคิวชิกิคิ ริโฮโมรุ โฮมูระเหรอโฮมูระ
これが俺の拳だ。
ไง ท่ามันเท่ป่ะทุกคนผมเลยบอกแล้วท่ามันเท่จริง ผมแนะนำเลยใครสาวกเคียว สาวกคุซานางิจัด จริงตู้2อะ work ตู้1ก็ work นะส่วนตัวแต่หลักผมดวงมันไปตกอยู่ที่ตู้1แล้วไงใช่ ก็เลยนั่นแหละตามที่เห็นครับตามสภาพ ก็ประมาณนี้กันนะสำหรับการรีวิวนะครับก็เป็นการ มาสุ่มเกลือ ไม่ต้องอะไรมากหรอกสุ่มเกลือเฉยนะ ก็ชอบอะไรด้วยช่วยกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปให้ครับส่วนจะเป็นคลิปแต่ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะวันนี้ฝากไว้ที่ครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน ก็ อันนี้เป็นรหัสรองนะครับเผื่อใคร สงสัยว่ามันคือรหัสอะไร มันคือรหัสรองครับทุกคน คุณไม่ต้องแปลกใจหรอก นะ ส่วนในส่วนเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยปลั๊กอินผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า ส่วนตัวผมไม่ได้สันทัดขนาดนั้นนะครับ ในส่วนใครเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นก็แสดงความเสียใจด้วยผมแปลไม่ได้จริงๆผมแปลได้บางอย่างแต่ผมแปลไม่ทั้งหมดนะ ถ้าเป็นรหัสหลักก็จะมีปลั๊กอินแบบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็แยกส่วนไปค่อนข้างเยอะนะมันมีกิจกรรม มีกิจกรรมในส่วนของที่ว่าจะต้องแยกปลั๊กอินด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่ได้แยกก็อย่าลืมไปแยกนะครับ ส่วนรหัสใหม่ก็ใครเพิ่งกลับมาเล่นก็อย่าลืมมากดรับในส่วนของตรงนี้นะ เหรียญลงเหรียญเนี่ยนะ เรียกว่ากิจกรรมทีมนะครับ ก็อย่าลืมมาทำกันนะ ก็แล้วเจอกันเจ้าเน่ปัตตานีอย่าลืมกดไลค์กดซับไม่ได้บาย เอ้ยลืมตั้งก่อนไปขอตั้งสักนิดนึง เดี๋ยวดูดิ
失せろ。始めようか。
残念だな。
เสียงแกเปลี่ยนเยอะไหม
この俺が本物だ。
เสียงที่คิดถึง
証明してやる。
โชเมสเตลู มันมากแล้วเจอกันเจ้านี่